วิธีการทุกประเภทถูกใช้งานโดยผู้อมตะทั้งสอง ท่าไม้ตายของพวกเขาราวกับสามารถทำลายล้างสวรรค์พิภพ วิธีการของเทพอมตะกลุ่มดาวงดงามตระการตา ขณะที่วิธีการของผีดิบอมตะตะวันเดือดเหมือนดาวตกสีทองที่น่าเกรงขาม เทพอมตะกลุ่มดาวเคลื่อนที่ไปรอบๆ และยังควบคุมกระดานหมากรุกกลุ่มดาวในเวลาเดียวกัน องค์ชายฟงเซียนใช้วิหคเพลิง เพ่ยกังซุยปล่อยคลื่นน้ำขนาดใหญ่ กลีบดอกไม้โปรยปรายลงมาจากฝ่ามือของหวานซื่อหง ท่าไม้ตายทุกประเภทถูกปลดปล่อยออกมา ภายใต้การสนับสนุนจากเทพอมตะกลุ่มดาว ท่าไม้ตายของพวกเขาส่งพลังขึ้นอีกครั้ง ลั่วเว่ยหยินและคนอื่นๆรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น ฟางหยวนขมวดคิ้วและแสดงความคิดเห็นอยู่ในใจ เทพอมตะกลุ่มดาวมีความสำเร็จบนเส้นทางแห่งปัญญาที่น่าอัศจรรย์ แม้นางจะต่อสู้อยู่กับผีดิบอมตะตะวันเดือด แต่นางยังสามารถสนับสนุนคนอื่นๆและควบคุมสนามรบ อย่างไรก็ตาม หากมองจากอีกมุม บางทีผีดิบอมตะตะวันเดือดอาจยังไม่ได้ใช้กำลังเต็มที่ แม้การต่อสู้ระหว่างเทพทั้งสองจะรุนแรง แต่แท้จริงแล้วพลังโจมตีของพวกเขายังไม่บรรลุระดับเดียวกับท่าไม้ตายอมตะลมหายใจออกของบรรพชนทะเลปราณ นี่หมายความว่าทั้งสองยังกังวลเกี่ยวกับการจัดเตรียมของเทพปีศาจไร้ขอบเขต สิ่งสำคัญที่สุดคือ ทั้งสองต้องการงานวิจัยชีวิตนิรันดร์ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไร้ทางออก หากเทพคนใดได้รับงานวิจัยชีวิตนิรันดร์ พวกเขาจะสามารถทำลายสมดุลและกลายเป็นเทพที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเทพอมตะกลุ่มดาวหรือผีดิบอมตะตะวันเดือด พวกเขาต่างต้องการงานวิจัยชีวิตนิรันดร์ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องยั้งมือในช่วงเวลานี้ หากพวกเขาทำลายค่ายกลของถ้ำปีศาจคลั่งระหว่างการต่อสู้ มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ในกรณีนี้ ดวงตาของฟางหยวนส่องประกายขึ้น เขาออกคำสั่ง บรรพชนทะเลปราณ บรรพชนทะเลปราณได้รับคำสั่งจากร่างหลัก และกระตุ้นใช้ท่าไม้ตายโดยไม่ลังเล ท่าไม้ตายอมตะลมหายใจออก ท่าไม้ตายที่ทรงพลังถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง ทุกคนต้องหลบออกไป กระทั่งลั่วเว่ยหยินและปีศาจอมตะฉีเจียก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เจ้าบ้าไปแล้วงั้นหรือ เจ้าไม่กลัวการจัดเตรียมของเทพปีศาจไร้ขอบเขตงั้นหรือ ไม่ บางทีนี่อาจเป็นความตั้งใจของฟางหยวน น่าทึ่ง กลุ่มผู้อมตะมึนงงอยู่ชั่วครู่ก่อนจะตระหนักถึงบางสิ่ง กลุ่มของลั่วเว่ยหยินมีความสุข ขณะที่กลุ่มผู้อมตะของวังสวรรค์กังวล ในเวลาต่อมา โซ่เหล็กปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า และผนึกบรรพชนทะเลปราณเอาไว้อีกครั้ง แต่ตอนนี้บรรพชนทะเลปราณอยู่ในค่ายกลของกระดานหมากรุกกลุ่มดาว ดังนั้นการจัดเตรียมของเทพปีศาจไร้ขอบเขตจึงส่งผลกระทบต่อค่ายกลดังกล่าวเช่นกัน ปรากฏว่าฟางหยวนหยิบยืมพลังอำนาจของเทพปีศาจไร้ขอบเขตเพื่อทำลายค่ายกลของกระดานหมากรุกกลุ่มดาว แต่ในวินาทีถัดมา เทพอมตะกลุ่มดาวกลับสร้างระยะห่างออกจากผีดิบอมตะตะวันเดือด ฟางหยวน แผนการของเจ้าช่างยอดเยี่ยมนัก แต่เหตุใดข้าจะไม่เตรียมตัวรับมือสิ่งนี้ ทันทีที่นางกล่าวจบ แสงดาวก็พุ่งเข้ารวมตัวกับโซ่เหล็กของเทพปีศาจไร้ขอบเขต จากนั้นโซ่เหล็กแสงดาวก็ตกอยู่ในการควบคุมของเทพอมตะกลุ่มดาว ค่ายกลของกระดานหมากรุกกลุ่มดาวไม่ถูกรบกวนจากมาตรการตอบโต้ของเทพปีศาจไร้ขอบเขต แต่กลับได้รับประโยชน์ นี่เป็นไปได้อย่างไร การแสดงออกของปีศาจอมตะฉีเจียเปลี่ยนแปลงไป ลั่วเว่ยหยินกัดฟันแน่น เทพอมตะกลุ่มดาวเตรียมตัวมาดีเกินไป นางแทรกซึมเข้ามาในถ้ำปีศาจคลั่งได้ลึกมาก นี่ไม่ใช่เรื่องแปลก วังสวรรค์แทรกซึมเข้ามาในถ้ำปีศาจคลั่งนานกว่า1 ล้านปี ผีดิบอมตะตะวันเดือดครองทุ่งปีศาจคลั่งและแทรกซึมเข้ามาในถ้ำปีศาจคลั่งเพียง300,000 ปี มันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเวลาที่เทพอมตะกลุ่มดาวแทรกซึมเข้ามา สำหรับฟางหยวน เขาเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด เขาสำรวจถ้ำปีศาจคลั่งเมื่อประมาณ10 ปีก่อน เวลาในการแทรกซึมของเขาเกือบเป็นศูนย์ เทพอมตะกลุ่มดาวใช้ประโยชน์จากการจัดเตรียมของเทพปีศาจไร้ขอบเขต ทำให้ฝ่ายของนางแข็งแกร่งขึ้น สมาชิกวังสวรรค์ไม่กลัวตาย พวกเขาทุ่มเททุกสิ่งเพื่อหยุดตัวตนกึ่งระดับ9ทั้งหมด แน่นอนว่า พวกเขาไม่สามารถกีดขวางร่างหลักของฟางหยวน ร่างหลักของฟางหยวนบินขึ้นไปด้านบน และเข้าร่วมในการต่อสู้ระหว่างสองเทพ สำหรับบรรพชนทะเลปราณ เขาถูกจับกุมด้วยโซ่เหล็กแสงดาว เขาไม่สามารถแม้แต่จะกลับเข้าไปในมิติช่องว่างจักรพรรดิของฟางหยวน และทำได้เพียงปล่อยให้เจิ้งปู้ตูปกป้องเท่านั้น เช่นนั้นลองสิ่งนี้ ฟางหยวนสูดหายใจลึก ท่าไม้ตายอมตะปราณแสงห้าภูมิภาค ปราณแสงห้าสีระเบิดออกไปรอบๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้อมตะของวังสวรรค์หรือกลุ่มของลั่วเว่ยหยิน ทุกคนต้องล่าถอยออกไป พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับผลกระทบย้อนกลับทุกครั้งที่พวกเขาต่อสู้ในปราณแสงห้าสี กำแพงภูมิภาคปรากฏขึ้นอีกครั้งผ่านฝ่ามือของฟางหยวน ท่านี้อีกแล้ว องค์ชายฟงเซียนและคนอื่นๆกัดฟันแน่น ท่าไม้ตายของเต๋าจูสร้างความยากลำบากให้กับวังสวรรค์ซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ว่าจะเป็นสงครามชะตากรรมหรือการต่อสู้ในโลกใบเล็กของเทพปีศาจปล้นสวรรค์ ตอนนี้มันยังกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในค่ายกลของเทพอมตะกลุ่มดาว ปราณแสงห้าสีกระจายไปในค่ายกลของกระดานหมากรุกกลุ่มดาว เทพอมตะกลุ่มดาวได้รับผลกระทบย้อนกลับทันที โซ่เหล็กของเทพปีศาจไร้ขอบเขตที่เต็มไปด้วยแสงดาวสั่นไหวเช่นกัน ปราณแสงห้าภูมิภาคกำลังทำลายค่ายกลนี้ ดูเหมือนเทพอมตะกลุ่มดาวจะไม่มีวิธีรับมือมัน อย่างไรก็ตาม วิธีการนี้กระตุ้นการจัดเตรียมของเทพปีศาจไร้ขอบเขต ฟางหยวนสังเกตสนามรบอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ปราณแสงห้าภูมิภาคจะกระตุ้นการจัดเตรียมของเทพปีศาจไร้ขอบเขต หลังจากทั้งหมด ปราณแสงห้าภูมิภาคจะส่งผลกระทบต่อค่ายกลวิญญาณและคฤหาสน์วิญญาณอมตะ ค่ายกลของถ้ำปีศาจคลั่งก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ภายใต้พลังอำนาจของปราณแสงห้าภูมิภาค ค่ายกลของถ้ำปีศาจคลั่งเริ่มพังทลายลง ดังนั้นภัยคุกคามนี้จึงกระตุ้นการจัดเตรียมของเทพปีศาจไร้ขอบเขตโดยธรรมชาติ นี่คือเหตุผลที่ฟางหยวนไม่ได้ใช้ปราณแสงห้าภูมิภาคก่อนหน้านี้ สำหรับประตูแห่งชีวิตและความตาย ที่นั่นมีร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณหนาแน่นเกินไป แม้แต่ปราณแสงห้าภูมิภาคก็ยังถูกสะกดข่ม แม้มันจะสามารถก่อตัวเป็นกำแพงภูมิภาค แต่ผีดิบอมตะตะวันเดือดและคนอื่นๆจะได้รับผลกระทบเช่นกัน มันไม่คุ้มที่จะใช้งาน แต่สถานการณ์ปัจจุบันแตกต่างออกไป วิธีการของเทพอมตะกลุ่มดาวยอดเยี่ยมมาก นางใช้ค่ายกลของกระดานหมากรุกกลุ่มดาว ร่วมกับโซ่เหล็กของเทพปีศาจไร้ขอบเขต ดังนั้นฟางหยวนจึงต้องใช้ปราณแสงห้าภูมิภาคเพื่อตอบโต้ นี่ทำให้เทพอมตะกลุ่มดาวต้องใช้ความคิดเพิ่มขึ้นอีกมากกว่า 10 เท่า นางต้องรับมือผีดิบอมตะตะวันเดือด ช่วยสมาชิกวังสวรรค์ต่อสู้กับตัวตนกึ่งระดับเก้า ควบคุมโซ่เหล็กของปีศาจไร้ขอบเขต และเร่งการทำงานค่ายกลของถ้ำปีศาจคลั่งเพื่องานวิจัยชีวิตนิรันดร์ นอกจากนี้ นางยังได้รับผลกระทบย้อนกลับอย่างรุนแรงจากปราณแสงห้าภูมิภาค ปราณแสงห้าภูมิภาคของฟางหยวนเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อค่ายกลของถ้ำปีศาจคลั่ง โซ่เหล็กของเทพปีศาจไร้ขอบเขตพยายามทำทุกสิ่งเพื่อจับกุมเขา แต่เทพอมตะกลุ่มดาวต้องหยุดสิ่งนี้ มิฉะนั้นนางจะไม่สามารถกำราบมัน ขณะที่ค่ายกลของกระดานหมากรุกกลุ่มดาวจะพังทลาย หากค่ายกลพังทลาย ผู้อมตะของวังสวรรค์จะไม่สามารถต่อต้านฝ่ายตรงข้าม แม้พวกเขาจะมีสุสานอมตะและสามารถฟื้นคืนชีพ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถกีดขวางกึ่งตัวตนระดับเก้าที่กระหายเลือดเหล่านี้ ในช่วงเวลานั้น แม้เทพอมตะกลุ่มดาวจะสามารถปิดกั้นผีดิบอมตะตะวันเดือดและฟางหยวน แต่นางจะไม่สามารถปกป้องงานวิจัยชีวิตนิรันดร์ วังสวรรค์ไม่มีทางเลือก พวกเขามีกำลังคนน้อยเกินไป แม้เทพอมตะกลุ่มดาวจะฟื้นคืนชีพ แต่ศัตรูของนางก็มีมากเกินไป ปราณแสงห้าภูมิภาคเป็นท่าไม้ตายที่ยอดเยี่ยม เฉินซานยกย่องเมื่อเห็นสถานการณ์ แม้แต่เขายังรู้สึกรังเกียจเทพอมตะกลุ่มดาว ฟางหยวนใช้ปราณแสงห้าภูมิภาคทำให้เทพอมตะกลุ่มดาวได้รับผลกระทบย้อนกลับตลอดเวลา เทพอมตะกลุ่มดาวถอนหายใจ แม้นางจะเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งบนเส้นทางแห่งปัญญา แต่นางก็ไม่สามารถรับมือสถานการณ์นี้ จากมุมมองของเทพอมตะกลุ่มดาว ผีดิบอมตะตะวันเดือดเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด นางต้องให้ความสนใจเขามากพอ หากเปรียบเทียบ ภัยคุกคามจากฟางหยวนต่ำกว่า แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่นางจะสามารถเพิกเฉย ท้ายที่สุด เทพหลายคนลงทุนกับเขา กระทั่งตัวนางเองยังช่วยเหลือเขาเมื่อเทพปีศาจจิตวิญญาณหลอมรวมวิญญาณทารกอมตะ นางไม่สามารถทิ้งฟางหยวนไว้เพียงลำพัง หากเขาได้รับอนุญาตให้ทำตามอำเภอใจ เขาจะสร้างปัญหาใหญ่ให้นาง เมื่อตระหนักได้เช่นนี้ เทพอมตะกลุ่มดาวจึงนำภูเขาตำราออกมาพร้อมกับโจวซ่งซิน โจวซ่งซินควบคุมภูเขาตำราด้วยกำลังทั้งหมด ภูเขาตำราปล่อยท่าไม้ตายของผีดิบอมตะตะวันเดือดออกมา แสงสีทองโจมตีผีดิบอมตะตะวันเดือด ในเวลาเดียวกัน เทพอมตะกลุ่มดาวหันไปโจมตีฟางหยวน ฟางหยวนไม่ได้ใช้ตราประทับตงฮันเหล่าโป แม้ท่าไม้ตายนี้จะทรงพลัง แต่มันจะกระตุ้นการจัดเตรียมของเทพปีศาจไร้ขอบเขต ในเวลานั้นฟางหยวนจะสูญเสียพลังการต่อสู้ เทพอมตะกลุ่มดาวจะสามารถใช้กระดานหมากรุกกลุ่มดาวสร้างความได้เปรียบอีกครั้ง ดังนั้นฟางหยวนจึงไม่สามารถโจมตี แต่ถอยกลับเข้าไปในปราณแสงห้าภูมิภาค เทพอมตะกลุ่มดาวยิ้ม การเคลื่อนไหวของฟางหยวนอยู่ในความคาดหวังของนาง ข้อมูลเกี่ยวกับท่าไม้ตายอมตะตราประทับตงฮันเหล่าโปถูกส่งออกมาจากประตูแห่งชีวิตและความตายแล้ว เทพอมตะกลุ่มดาวรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่ฟางหยวนไม่ใช้ท่าไม้ตายนี้ แต่ฟางหยวนกลับเข้าไปในปราณแสงห้าภูมิภาค ทำให้เทพอมตะกลุ่มดาวสามารถดำเนินแผนการของนางต่อไป เทพอมตะกลุ่มดาวกรีดร้องและปลดปล่อยแสงดาวออกมา พวกมันถักทอเป็นกรงสีฟ้าครอบคลุมปราณแสงห้าภูมิภาคเอาไว้ ฟางหยวนถูกขัง เป็นการตอบโต้ที่ยอดเยี่ยม ฟางหยวนยกย่อง เทพอมตะกลุ่มดาวใช้วิธีบนเส้นทางแห่งปัญญาและเส้นทางแห่งดวงดาวเพื่อเลียนแบบเส้นทางแห่งห้วงมิติ นางไม่ได้ทำลายปราณแสงห้าภูมิภาค นางเพียงหยุดมันเท่านั้น ฟางหยวนถูกขัง แต่เขาไม่ตื่นตระหนก เขากำลังรอการเคลื่อนไหวของผีดิบอมตะตะวันเดือด เทพอมตะกลุ่มดาวเสี่ยงจัดการฟางหยวน ผีดิบอมตะตะวันเดือดย่อมไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือ ในทางตรงข้าม หากเทพอมตะกลุ่มดาวจัดการผีดิบอมตะตะวันเดือด ฟางหยวนจะสามารถจัดเตรียมบางสิ่ง แม้มันจะเป็นกลอุบายราคาถูก แต่พวกมันยังสามารถสร้างความรำคาญให้แก่เทพอมตะกลุ่มดาว หากพวกมันไม่ได้รับการจัดการที่เหมาะสม กลอุบายราคาถูกเหล่านี้จะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการปราบปรามวังสวรรค์ ผีดิบอมตะตะวันเดือดตะโกน และส่งคลื่นแสงสีทองผลักภูเขาตำราออกไป ก่อนจะพุ่งเข้าหาเทพอมตะกลุ่มดาว ภูเขาตำราถูกส่งลอยกลับหลังราวกับดาวตก โจวซ่งซินที่อยู่ในภูเขาตำรากลายเป็นเนื้อบดไปแล้ว นี่คือราคาของการควบคุมภูเขาตำราที่ทรงพลัง ผู้อมตะระดับ 8 ผู้นี้ใช้กำลังทั้งหมดของเขาแล้ว แต่มันยังหยุดผีดิบอมตะตะวันเดือดได้เพียงชั่วครู่ ผีดิบอมตะตะวันเดือดพร้อมโจมตี แต่ในจังหวะนี้เสียงสายหนึ่งกลับดังขึ้น ท่าไม้ตายนี้เสร็จสมบูรณ์ในที่สุด ผู้อมตะห่วงทองปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เทพอมตะตะวันเดือด เจ้าหลอกข้า ข้าเชิญเจ้าไปเยี่ยมชมวังสวรรค์ในฐานะแขก แต่เจ้ากลับฉวยโอกาสทิ้งการจัดเตรียมของเจ้าเอาไว้ระหว่างสงครามชะตากรรม กองกำลังของวังสวรรค์ถูกถ้ำสวรรค์นิรันดรซุ่มโจมตี ทันทีที่เขากล่าวจบ ชีวิตและการบ่มเพาะทั้งหมดของเขาก็ถูกใช้เพื่อกระตุ้นการทำงานของท่าไม้ตายบางอย่าง ห่วงแสงสีทองปรากฏขึ้นบนศีรษะของผีดิบอมตะตะวันเดือด และทำให้ความคิดและการเคลื่อนไหวของเขาช้าลงเล็กน้อย ผู้อมตะหญิงอีกคนปรากฏตัวขึ้นด้านหลังผีดิบอมตะตะวันเดือด นางคือฉินติงหลิง ตะวันเดือด ข้าจะตอบแทนความอัปยศทั้งหมดที่เจ้ามอบให้ข้าในเวลานั้น ฉินติงหลิงตะโกนและผลักฝ่ามือออกไป ท่าไม้ตายอมตะเสี่ยงโชค ลูกเต๋าสีขาวดำกลิ้งออกมาก่อนจะหยุดนิ่ง ผีดิบอมตะตะวันเดือด 3 แต้ม ลูกเต๋ากลิ้งกลับมาก่อนจะหยุดลงอีกครั้ง ฉินติงหลิง 5 แต้ม บึ้ม โชคจำนวนมากของผีดิบอมตะตะวันเดือดถูกโอนถ่ายไปยังฉินติงหลิงทันที ร่างของฉินติงหลิงสั่น ใบหน้ากลายเป็นสีแดง นางกัดฟันอดทนรับโชคเหล่านั้น ย้อนกลับไป เมื่อข้าใช้กำลังชิงมรดกส่วนหนึ่งของเทพปีศาจปล้นสวรรค์ในถ้ำปีศาจคลั่ง วิญญาณอมตะลึกลับดวงหนึ่งหลบหนีไป ข้าไม่สามารถจับมันได้ทันเวลา ดูเหมือนมันจะตกอยู่ในมือของเจ้า ผีดิบอมตะตะวันเดือดกล่าว ฉินติงหลิงตอบกลับด้วยความเกลียดชัง เพื่อจัดการเจ้า ข้ายอมละทิ้งเส้นทางแห่งโลหะ ข้าผนึกตนเองไว้ในใต้ดิน และบ่มเพาะเส้นทางแห่งโชคตลอด 300,000 ปีที่ผ่านมา ข้าได้รับวิญญาณเสี่ยงโชคมาโดยไม่คาดคิด นี่คือการเผชิญหน้าโดยบังเอิญของข้าเพื่อแก้แค้นเจ้า แสงสีทองรอบตัวผีดิบอมตะตะวันเดือดลดความสว่างไสวลง การแสดงออกของผีดิบอมตะตะวันเดือดกลายเป็นเคร่งขรึม ผีดิบอมตะตะวันเดือดมีโชคที่ยิ่งใหญ่ เขามีวิธีการบนเส้นทางแห่งโชคที่ช่วยสนับสนุนโชคของตนเอง แต่ตอนนี้ฉินติงหลิงกำลังขุดรากฐานของเขา พึ่งพาเพียงวิญญาณเสี่ยงโชคไม่สามารถทำสิ่งนี้ ฉินติงหลิงเพียงผู้เดียวไม่สามารถทำเช่นกัน แม้แต่การจัดเตรียมและแผนการของเทพอมตะกลุ่มดาวก็ไม่สามารถขุดรากฐานของผีดิบอมตะตะวันเดือด แต่ด้วยการสนับสนุนของทั้งสามปัจจัย สิ่งนี้จึงประสบความสำเร็จ ผีดิบอมตะตะวันเดือดกระตุ้นใช้ท่าไม้ตายของเขา ข้าตกลงสู่หลุมพรางของเทพอมตะกลุ่มดาว นางเตรียมไพ่ใบนี้เอาไว้เพื่อจัดการข้าโดยเฉพาะ ก่อนหน้านี้นางไม่มีโอกาส เพียงเมื่อฟางหยวนใช้ปราณแสงห้าภูมิภาค นางจึงมองเห็นโอกาส นางจงใจออกไปจัดการฟางหยวน ภูเขาตำราถูกโยนออกมาเพื่อทำให้ข้าเผยจุดอ่อน นางทำสำเร็จ ภูเขาตำราเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพ แต่ในสายตาของเทพอมตะกลุ่มดาว มันเป็นเพียงชิ้นหมากรุกตัวหนึ่งที่สามารถโยนทิ้งได้โดยไม่แยแส สมาชิกของวังสวรรค์ล้วนเป็นตัวหมากบนกระดานหมากรุกของนางทั้งสิ้น แม้แต่ฟางหยวนก็ถูกเทพอมตะกลุ่มดาวใช้เป็นเหยื่อล่อผีดิบอมตะตะวันเดือด ผีดิบอมตะตะวันเดือดมองวังสวรรค์และเทพอมตะกลุ่มดาวเป็นศัตรูตัวฉกาจ เช่นเดียวกับที่วังสวรรค์เห็นถ้ำสวรรค์นิรันดรและผีดิบอมตะตะวันเดือดเป็นอุปสรรคชิ้นสำคัญ สำหรับฟางหยวน แม้เขาจะแข็งแกร่ง แม้เขาจะทำลายวิญญาณชะตากรรม แม้เขาจะได้รับความช่วยเหลือจากเจตจำนงสวรรค์และเหล่าเทพ แต่เขาก็เป็นเพียงตัวหมากรุกชิ้นหนึ่งเท่านั้น ตราบเท่าที่เขายังไม่กลายเป็นเทพ เขาก็ไม่สามารถเป็นผู้เดินหมาก เทพอมตะกลุ่มดาวทิ้งฟางหยวนและกลับไปต่อสู้กับผีดิบอมตะตะวันเดือด ไป เทพอมตะกลุ่มดาวชี้นิ้วไปที่ฉินติงหลิง ค่ายกลของกระดานหมากรุกกลุ่มดาวถูกกระตุ้นใช้งาน ฉินติงหลิงหายตัวไปและปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่ขอบสนามรบ หลังจากนั้น ฉินติงหลิงก็กระตุ้นใช้งานท่าไม้ตายอมตะเสี่ยงโชคอีกครั้ง ผีดิบอมตะตะวันเดือด 3 แต้ม ฉินติงหลิง 2 แต้ม บึ้ม ในเวลาต่อมา โชคที่เพิ่มขึ้นของฉินติงหลิงก็ถูกส่งกลับไปยังผีดิบอมตะตะวันเดือด นี่คือการพนันที่ไม่สามารถควบคุม ตัวเลขที่ปรากฏจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ แต่ผลลัพธ์ไม่สามารถควบคุม กระทั่งฉินติงหลิงที่เป็นผู้ใช้งานก็ไม่สามารถส่งอิทธิพลต่อมัน